สวัสดีครับผมวันนี้พ่อดินพาเที่ยวนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดภูเก็ตนะครับผม พ่อดินมาทำงานอยากจะเอาภาพบรรยากาศสวยๆของที่นี่มาฝากนะครับเราก็เลยทำ EP สั้นๆนี้มาให้วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆนะครับไปทานอาหารเช้ากันที่ Hyatt Regency นะครับภูเก็ตนะครับผมสำหรับที่นี่นะครับบอกเลยว่าสวยมากนะครับพ่อดินมาตั้งแต่เมื่อวานนะครับแต่ว่ามาทำงานก็เลยไม่มีโอกาสที่จะทำคลิปขึ้นมานะครับแต่เราก็แอบ insert ภาพสวยๆเอา ร้านอาหารสวยๆเอาไว้นะครับเดี๋ยวจะเอามาโชว์ในคลิปนี้ด้วยนะครับผมแต่สำหรับ EP นี้เราอยากจะพาเพื่อนๆไปทานอาหารเช้านะครับเขาบอกว่าอาหารเช้าที่นี่หรูมากดีมาก บอกเลยพลาดไม่ได้นะครับเพื่อนๆลองชมทะเลข้างหลังนี่ทะเลอันดามันบอกเลยวันนี้ถ้าอากาศดีกว่านี้นะยิ่งสวยแต่พอดีวันนี้เมฆมันเยอะเหมือนฝนจะตกนะครับผมยังไงก็ตามพ่อดินมานะครับ EP นี้ทำให้สั้นๆที่สุดเพื่อนๆจะได้ หิวตอนเช้าทานอาหารเช้ากันเยอะๆนะครับผมตามพ่อดินไปทานอาหารเช้ากันแต่ก่อนอื่นไปดูจุดต่างๆของโรงแรมก่อนนะครับความสวยที่นี่ไป ห้องพักของพ่อดินอยู่ข้างบนนู่นบนยอดนู้น แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องเดินลงไปข้างล่าง ก็สำหรับห้องพักที่นี่นะครับมันก็จะเป็นลักษณะอยู่ตามไหล่เขา แบบนี้นะครับผมเวลาขึ้นลงเนี่ยเขาจะมีรถบักกี้รับตลอดเวลาในบางครั้งเราเกรงใจเขา เราก็เลยออกกำลังกายโดยการเดินลงมา ครับผมดูครับสวยมาก ก็ก่อนที่จะไปถึงอาหารเช้าเดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปชมล็อบบี้ของที่นี่ก่อนนะครับว่าล็อบบี้เขาเป็นยังไงบ้าง ตามพ่อดินมาครับ แล้วก็ตรงข้างๆล็อบบี้นะครับผมเขาก็จะมี พื้นที่ในการจัดสัมมนาห้องประชุมนะครับนี่ บอกเลยว่าจัดแต่งงานสวยมากนะครับผมใครจะไปแต่งงานที่นี่ก็ได้นะ พ่อดินไม่ขัดโอเค แล้วจุดต่อไปนะครับเราจะไปดูบริเวณที่เป็นสระน้ำนะครับผมพูลนะครับสระน้ำเขาใหญ่มากนะครับผมยิ่งตอนกลางวันเนี้ยบอกเลยว่าคึกคืนมากๆนะครับเมื่อวานตอนเย็นนี่คนเล่นเยอะมาก ตอนนี้นะครับผมก็จะมีเพื่อนที่ร่วมทางด้วยนะครับคุณติ๊กนะครับตื่นมาแล้วนะครับผมร่วมคลิปนี้ด้วยนะครับผม นี่เขากำลังไปเดินสำรวจงานอยู่นะครับผม เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะเมื่อกี้กำลังจะเข้าร้านอาหารป้าคุณติ๊กมา อ้าวพ่อดินมาแล้วเหรอ เลยต้องมาทักกันหน่อย แล้วร้านอาหารเช้า <laughs> ของเขานะครับผมก็ยังไม่ได้เปิดนะครับเขาเปิด 7 โมงนะครับตอนนี้อีก 15 นาทีพ่อดินก็เลยพาเพื่อนๆมาเดินหาดก่อนนะครับมาถึงไม่ใช่ป่าตองนี่มันกะลนนะครับอันนี้เรียกว่ากะลนใช่ไหมคุณติ๊ก อ๋อกำมะลาโอ้ผิดหาด <laughs> แก้ข้างบนด้วยข้างบนก็พูดผิด <laughs> โอเคหาดกำมะลานะครับผมก็เลย มาเดินเหยียบหาดเขาก่อนโอเค ป่ะเดี๋ยวอาหารเช้าเปิดแล้วเราก็ไปกินข้าวกัน
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูอาหารเช้านะคะว่ามีอะไรบ้างเชิญด้านนี้เลยค่ะ
ครับ เด็กๆไปดูอาหารเช้ากันนะครับผมเดี๋ยวป้าติ๊กจะพาไปดูอาหารเช้านะครับผม
พี่ดินจะกินเลยเหรอ
แล้วตอนนี้นะครับพ่อดินก็มาอยู่ในร้านอาหารเช้าแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราไปเดินดูร้านบุฟเฟ่ต์กันนะครับ นี่ดูอันนี้คือขนมจีบนะครับ ส่วนด้านนี้เป็นซาลาเปา โอ้โห มิโซะซุปก็มา แต่ว่า นี่ section นี้นะครับผมขนมจีนปลากระพง เดี๋ยวอันนี้ต้องจัดต้องลองดูนะครับดูน่ากินมากๆเป็นฮาลาลฟู้ดด้วยนะ แล้วนอกจากนั้นนะครับผมเขายังมีอยู่ในตู้เย็นด้วยเดี๋ยวเราไปดูในตู้เย็นว่ามีอะไรบ้างนะครับมาดูฝั่งนี้ก่อน นี่ตู้เย็นเขานะครับผมเปิดมา นี่ เดลครีมชีสนี่เอาใส่อย่างนี้เลย พวกชีสจะอยู่ในตู้เย็นนี่ดูแซลมอน smoked salmon นะครับผมแล้วก็จะมี smoked chicken แล้วก็ผักผลไม้นิดหน่อยอยู่ในตู้เย็นไปดูอีกตู้หนึ่งกัน อันนี้เป็นอีกหนึ่งตู้นะครับผมเปิดด้านไหนวะเนี่ย ด้านนี้จะเป็นตู้พวกโยเกิร์ตครับโยเกิร์ตก็จะเป็นแบบนี้ สมูทตี้โยเกิร์ตรวมถึงนม แล้วตรงด้านนี้นะครับก็จะเป็น station ไข่นะครับผมเชฟเขาจะทำอยู่ด้านหลังนะครับส่วนถ้าแขกเยอะๆเนี่ยก็จะทำไข่ดาวตั้งไว้อย่างนี้เลยเราเลือกเลย จะเอาจานไหนจะตักยังไงนะครับผมแล้วก็จะมีซอสให้ นะครับผมแล้วเขาก็จะแบ่งเป็น2ฝั่งนะครับ ทำให้แบบว่าสะดวกสบาย อันนี้มันคืออะไรครับผม
มันนั้นจะเป็นเหมือนเป็นมันเป็นอาหารอาหรับอะครับมันเป็นไข่ใส่กับเอาไปต้มกับซอสซอสเป็นมะเขือเทศ
เป็นไข่
ใช่ครับ
แล้วก็ไปต้มกับซอส
ใช่ครับเหมือนเราทำซอสมาแล้วเราก็เอาซอสลงหม้อแล้วเราก็ตอกไข่แล้วก็ไปต้มอีกรอบ
มะเขือเทศ เป็นอาหารอาหรับนะ
ใช่
อันนี้ก็จะเป็น station waffle นะครับผมทำสดๆ อันนี้
ช็อกโกแลตพุดดิ้ง
ช็อกโกแลตพุดดิ้ง นี่อันที่สอง มาแล้วก็สำหรับอย่างแรกคือเราจะมาลองชิมโยเกิร์ตก่อนนะครับว่าโยเกิร์ตที่นี่มันอร่อยยังไงนะครับผม นี่แต่มันอยู่ในตู้เย็นน่ากินมาก ดูสิครับ อร่อยกลมกลม เดี๋ยวเราจะมาชิมนะครับ อันนี้เขาบอกว่าเป็นอาหารอาหรับนะครับผม มันจะเผ็ดตรงปาปริก้า มันเป็นไข่คล้าย poached egg เอาไปต้มนี่ครับ เฮ้ย คุณติ๊กต้องลองอันนี้ ไปเอาอีกลูกหนึ่ง อร่อยมาก อร่อยมากจริง สุดยอด ก็เป็นยังไงบ้างครับผมทุกคนสำหรับ การพามาชิมอาหารเช้าที่โรงแรมนี้นะครับผม
เออ
Hyatt Regency นะครับที่หาด กัมมาลานะครับโอเคถูกต้องนะครับผมรสชาติดีนะครับอาหารอลังการส่วนราคาก็ประมาณเท่านี้เท่าไหร่เนาะ <laughs> ขึ้นไว้ข้างล่างนะครับผมก็ใครที่สนใจมาเที่ยวภูเก็ตก็ลองแวะมาทานอาหารเช้าที่นี่ได้นะครับแล้วที่นี่ก็มีร้านอาหารถึง3ที่นะครับ3อย่างนะครับผมที่พลาดไม่ได้คือ ที่บนชั้นบนเนี่ยครับผม ตัวเนี้ยสุดยอดวิวสวยมากๆนะครับผมก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ให้พ่อดินพาเที่ยวด้วยเนาะ โอเคก็คลิปแค่นี้คลิปนี้ขอบอกแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอเดินลงเขาไปด้านล่างนะครับผมเพราะว่าพี่ๆก็รอแล้วนะครับผมก็ โอเคไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับพ่อดินพาเที่ยวนะครับผม บ๊ายบาย